อนุทินอุ้มเขียนว่า องค์นรสิงห์กลับมาตึกไทยคู่ฟ้าด้วยจุดเด่นที่บิ๊กตู่โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐาย้ายไปไว้ที่ตึกแสงอาทิตย์หลังจากนั้นผู้สื่อสารรายงานว่าเวลา 12:09 น.ขณะที่เจ้าหน้าที่ใช้รถตู้เบนซ์สีดำทะเบียน 1 นช 4268 กรุงเทพมณฑลได้เคลื่อนย้ายองค์นรสิงห์จำลองที่เคยเป็นบ้านนรสิงห์จากตึกแสงอาทิตย์ที่ติดกับตึกนารีสโมสรไปยังระเบียงชั้น 2 ของตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นจุดเดิมตั้งแต่ปี 2564 ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เมื่อพลเอกเศรษฐาทวีสินย้ายไปไว้ที่ตึกแสงอาทิตย์ในช่วงรัฐบาล หาละนั้นและไม่มีการเคลื่อนย้ายกลับมาตั้งแต่แล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าหน้าที่เสร็จการเคลื่อนย้ายนายอนุทิน ชาญวีรกูลรมกระทรวงสาธารณสุขมหาดไทยได้อุ้มองค์นรสิงห์ใหม่วางตัวอยู่ตรงกลางของตึกไทยคู่ฟ้าโดยใส่ใจทางภูมิศาสตร์พร้อมคล้องพวงมาลัยเชิงตะวันออกซึ่งเป็นทิศทางของบ้านพิษณุโลก สำหรับประวัติศาสตร์บ้านนรสิงห์หรือทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบันอดีตเป็นสมบัติของต้นตระกูลพึ่งบุญณอยุธยาโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างบ้านพระราชทานแก่พระยาประสิทธิ์ศุภการหม่อมหลวงเฟื้องพึ่งบุญณอยุธยาซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์สูงสุดเป็นเจ้าพระยารามราบซึ่งมีหน้าที่บัญชาการกรมศพหน่วยงานที่มีนรสิงห์เป็นตราประจำกรม และน่าสนใจที่สุดคือบ้านนรสิงห์หรือทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบันอดีตเป็นสมบัติของต้นตระกูลพึ่งบุญณอยุธยาโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างบ้านพระราชทานแก่พระยาประสิทธิ์ศุภการซึ่งเป็นจุดเด่นของการสร้างบ้านแบบครบวงจรซึ่งมีความสำคัญในการประชาคมและเศรษฐกิจ